สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในกิจกรรมเล่นสนุกสุดสร้างสรรค์ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาประดิษฐ์หน้ากากช้างกันค่ะ เด็กๆเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำส่วนของหน้าช้างกันค่ะ ให้เด็กๆเลือกสีที่เด็กๆชอบ แล้วนำมาระบายลงบนจานกระดาษ เด็กๆสามารถออกแบบลวดลาย และเลือกสีสันได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆวาดรูปหูช้างและจมูกช้างตามคุณครูแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเลือกสีที่ชอบมาระบายหูและจมูกของช้างให้สวยงามเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆตัดแต่ละชิ้นส่วนออกมาได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำส่วนงวงของช้างกันค่ะ ให้เด็กๆตัดกระดาษสีเป็นแนวยาวแบบนี้ จากนั้นให้เด็กๆพับกระดาษสีทบไปทบมาตามคุณครูแบบนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆพับกระดาษสีเสร็จแล้ว จากนั้นให้เด็กๆทากาวที่ส่วนปลายของกระดาษสี แล้วนำจมูกมาติดไว้ค่ะ ต่อไปให้เด็กๆวาดส่วนของดวงตาไว้บนจานกระดาษ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรตัดช่องดวงตาออกมานะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยทำได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆตัดช่องดวงตาเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบชิ้นส่วนของหน้ากากช้างกันค่ะ ให้เด็กๆทากาวที่ชิ้นส่วนหูช้าง ด้านที่เด็กๆระบายสี ทาฝั่งที่เป็นเส้นตรงนะคะ จากนั้นนำไปปะติดลงบนจานกระดาษแบบนี้เลย เด็กๆทำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำส่วนของงวงช้างที่เราทำไว้ ทากาวลงที่ส่วนปลาย แล้วนำมาติดลงบนจานกระดาษแบบคุณครูได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไป ให้เด็กๆทากาวลงบนไม้ไอศครีม แล้วนำมาติดลงบนจานกระดาษค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้หน้ากากช้างน่ารักน่ารักแล้ว